สวัสดีครับวันนี้เกษตรข้างรั้ว จะมาเสียบยอดมะเดื่อฝรั่งบนตออุทุมพรนะครับ อันนี้เป็นตออุทุมพรที่เราปลูกไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมาเสียบที่หลัง อันนี้จะมี สายพันธุ์ที่เราเสียบไว้จะเน้นเป็นคุโรมิสึนะครับ ที่ บ้านต่างจังหวัดยังไม่มีสายพันธุ์นี้นะครับ เป็นคุโรมิสึแล้วก็อันนี้เป็น Excel ฝากไว้1กิ่งนะครับ ส่วนทั้งหมดที่เสียบวันนี้น่าจะเป็น7กิ่ง6กิ่งเป็นคุโรมิสึ ส่วนอีก1กิ่งเป็น Excel มาฝากไว้ที่นี่ก่อนนะครับ เนื่องจากว่าตอเราน้อยนะครับ เลยต้องมาฝากไว้ที่นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการนะครับ จะเสียบยอดบนนี้เป็น สายพันธุ์คุโรมิสึนะครับ ครับวันนี้เราจะเสียบแบบสายฟ้านะครับ หรือแบบสลักนะครับ นี้ ป้องกันนิ้วได้นะครับ แต่ถ้าคนที่ชำนาญแล้วสามารถที่จะผ่าลงไปได้เลย ตอนนี้ครับลองไว้นิดนึงนะครับสำหรับมือใหม่ หลังจากเราเฉือนเราก็จะผ่าลงมานิดนึงนะครับ ประมาณนี้นะครับ จากนั้นนะครับยอดพันธุ์ดี เฉือนนะครับ เฉือนก็จะได้ประมาณนี้นะครับ จริงๆต้องให้กิ่งเท่ากันจะดีที่สุดนะครับ แต่ว่า เรามีกิ่งและตอจำกัดก็เลยจะเสียบที่ตอโตกว่านิดนึงนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะผ่าที่ ตัวพันธุ์ดี ลงไปเช่นเดียวกับผ่า ต้นตอนะครับเนี่ยเราประคองนะครับ ประคองใบมีดได้นะครับ ค่อยๆผ่า แผลที่ได้ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเสียบลงไปที่ ต้นตอนะครับ เนื่องจากว่า ต้นตอกับยอดพันธุ์ดีไม่เท่ากันนะครับ เราจะชิดด้านใดด้านหนึ่งนะครับ ครับ จากนั้นใช้เทปพันกิ่งนะครับทำเป็นเส้นยืดนะครับ ก็ยืดนะครับ ยืดแล้วพันนะครับ พันทับไปเลยนะครับ พันให้แน่นนะครับ เน้นให้แน่นพอนะครับ ปลายสายเราตัดออกนิดนึงนะครับ พันด้วยพาราฟิล์มนะครับ เนื่องจากเรา เสียบยอดไว้กลางแจ้งนะครับ พาราฟิล์มพันตั้งแต่แผลเลยนะครับ แผลที่เราเสียบพันขึ้นไปเลยครับ พาราฟิล์มนี่จะมีคุณสมบัติคือ ป้องกันแสงนะครับ ป้องกันอากาศเข้าไปในยอดพันธุ์ดีนะครับ แล้วก็สามารถที่จะ เป็นทางน้ำได้ด้วยนะครับ น้ำจะซึมผ่านได้นะครับ ตรงที่เป็นตาเราพันสองรอบนะครับ แล้วก็จบที่ด้านบนนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวสุดท้ายนะครับ ขั้นตอนสุดท้าย เราจะป้ายด้วยน้ำยากันเชื้อรานะครับ ด้านบน นิดนึงนะครับ นี่เป็นการเสร็จขั้นตอนในการเสียบ ยอดมะเดื่อฝรั่งบนตออุทุมพรนะครับ ทั้งหมดที่เราเสียบวันนี้เป็น1ต้นนะครับ มีอยู่7กิ่งนะครับ เราจะใช้เสียบยอดที่แตกออกมาเป็นแขนงนะครับ เลือกเสียบ ตรงนี้กิ่งจะได้ไม่โตมากนะครับ ถามว่าเราเสียบที่ต้นตอใหญ่ได้ไหมได้นะครับ แต่โอกาสที่แผลจะประสานกันค่อนข้างยากนะครับ แต่สามารถประสานได้เหมือนกันนะครับ ถ้าเสียบถูกวิธี สายพันธุ์คุโรมิสึนะครับ4กิ่งนี้นะครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับ จะเป็นคุโรมิสึนะครับ2กิ่ง ส่วนกิ่งนี้จะเป็นสายพันธุ์ Excel เรามาฝากไว้เนื่องจากว่าตอเรามีน้อยนะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการเสียบยอดมะเดื่อฝรั่งบนตออุทุมพรนะครับ กลางแจ้งนะครับ อันนี้เป็นกลางแจ้ง เราเสียบไว้ตอนนี้เราจะ มาดูอีกทีก็คือ ประมาณ 4-5 เดือนนะครับ ก็คือช่วง ตุลาเลยนะครับ เพราะจะกลับบ้านตอนช่วงนั้นนะครับ เราจะเสียบทิ้งไว้เลยนะครับ ฝากกดติดตามช่องเกษตรข้างรั้วด้วยนะครับ สวัสดีครับ